60 ความเชื่อโบราณ มีดังต่อไปนี้ 1. ห้ามใส่ชุดสีดำเยี่ยมคนป่วย เพราะสีดำเป็นสีที่คนโบราณถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของความทุกโศก การใส่ชุดดำไปเยี่ยมผู้ป่วย นั้นเป็นการสาปแช่งให้ผู้ป่วยตายเร็วขึ้น 2. จิ้งจกร้องทัก ห้ามออกจากบ้านเด็ดขาด โดยถ้าเสียงนั้นอยู่ด้านหลังหรือตรงศีรษะ ให้เลื่อนการเดินทาง แต่หากเสียงร้องนั้น ทักอยู่ด้านหน้า หรือด้านซ้าย ให้เดินทางได้ จะทำให้การเดินทางเป็นไปอย่างราบรื่นสะดวกสบาย 3. ตุ๊กแกร้องตอนกลางวัน เชื่อว่าจะมีเหตุร้าย เพราะตามปกติแล้ว ตุ๊กแกที่อาศัยอยู่ในบ้าน มักจะร้องตอนกลางคืน ถ้าร้องตอนกลางวัน ถือว่าเป็นลางบอกเหตุร้าย เนื่องจากคนโบราณ เชื่อว่าตุ๊กแกคือวิญญาณของปู่ย่าตายาย ที่ตายไปแล้วมาอาศัยอยู่บ้าน คอยคุ้มครองลูกหลานจากภัยอันตราย 4. นกแสกเกาะหลังคาบ้าน จะเกิดลางร้าย เพราะนกแสกเป็นนกที่ถือว่าให้ความอัปมงคล เนื่องจากโดยธรรมชาติ นกแสกมักจะไม่มาปะปน อยู่ตามที่อยู่อาศัยของมนุษย์ 5. ถ้านกถ่ายรดบนศีรษะ ให้เชื่อว่าจะโชคร้าย หากกำลังจะออกเดินทางแล้ว ถูกนกถ่ายรดที่ศีรษะซะก่อน ให้หยุดการเดินทางทันที หรือเลื่อนกำหนดการเดินทางออกไปวันรุ่งขึ้น 6. เมื่อตัวเงินตัวทองคลานเข้าบ้าน ให้พูดแต่สิ่งที่ดีๆ ไม่ให้ไล่ ถือเป็นการแก้เคล็ดให้มีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาหา 7. กลางคืนถ้าได้ยินเสียงร้องทักห้ามขานรับ เพราะเชื่อว่าเป็นเสียงของดวงวิญญาณ อาจจะมาหลอน อาจจะมาหลอก หรือเป็นการเชิญวิญญาณเข้าบ้าน 8. คนที่มีไฝที่ริมฝีปากล่าง ให้ระวังปากนำเคราะห์ เพราะพูดไม่คิด และมักเป็นคนใจร้อน อารมณ์รุนแรง ขาดเหตุผลในการยับยั้งชั่งใจ 9. คนใดที่มีลักษณะผมหยิกๆหน้าสั้น คอสั้น มักจะเป็นคนเจ้าชู้ แต่เป็นความเชื่อที่ยังพิสูจน์ไม่ได้ อันนี้ต้องคิดว่าต้องดูต่อจากภายในหัวใจของเขา 10. คนใบหูใหญ่มักร่ำรวยและมีบุญวาสนา คนใบหูหนาเป็นคนที่มีศีลธรรม คนใบหูบางเป็นคนโดดเดี่ยวไร้บุญวาสนา 11. คนที่พูดจาหลายเสียง ในการพูดคุยครั้งเดียวกันเป็นคนคบยาก เพราะหาความแน่นอนไม่ได้ 12. คนหัวล้านมักจะเจ้าชู้และเจ้าเล่ห์ ซึ่งได้ต้นแบบมาจากขุนช้างในวรรณคดี ทำให้คนโบราณเชื่อว่า คนลักษณะแบบนี้จะมีนิสัยเหมือนขุนช้าง 13. เด็กทารกคนใดที่เกิดมาแล้วมีปาน คนโบราณเชื่อว่าได้เกิดมาแล้วในชาติหนึ่งหรือชาติที่แล้ว และถูกป้ายโดยของตำหนิเอาไว้ หากเป็นปานแดง หมายถึงถูกป้ายโดยปูนแดง และหากเป็นปานดำ หมายถึงถูกป้ายด้วยถ่าน 14. ห้ามปลูกต้นไม้ที่วัดปลูกมาแล้ว เช่นไปเอาต้นไม้ที่ปลูกอยู่ในวัดมาปลูกที่บ้าน เพราะเชื่อกันว่า ต้นไม้ที่ขึ้นอยู่ตามวัด หรือนำไปปลูกที่วัดแล้วเป็นของสูง และสมควรอยู่ในวัดเท่านั้น หากนำมาปลูกที่บ้านจะทำให้บ้านนั้นตกอับ 15. ห้ามตัดผมวันพุธ เพราะเชื่อว่าการตัดผมวันพุธจะทำให้เกิดอัปมงคลกับชีวิต เพราะเหตุนี้ร้านตัดผมหลายร้านมักจะนิยมหยุดทำการในวันพุธ 16. หากตาซ้ายกระตุก เชื่อว่ามีเคราะห์โชคร้ายผิดหวัง ถ้าตาขวากระตุกถือว่าโชคดี แต่ถ้าเป็นช่วงในกลางคืน ตาขวากระตุกจะไม่ดี จะมีเคราะห์มีเหตุร้ายเกิดขึ้น แต่หากเป็นตาซ้ายกระตุก จะมีโชคลาภจากเพื่อน 17. หากสัตว์ป่าเข้าบ้าน เชื่อว่าจะนำความอัปมงคลมาให้ ควรจุดธูปดอกไม้ และเชิญให้ออกจากบ้าน พร้อมกับขอพรให้นำสิ่งที่ดีๆมาให้ 18 ห้ามเผาศพวันศุกร์ เพราะคนโบราณถือว่าการเผาศพในวันศุกร์ จะให้ทุกข์กับคนเป็นญาติ เนื่องจากวันศุกร์ เป็นวันแห่งโชคลาภ เหมาะกับการมงคลมากกว่า 19 ห้ามใช้หวีหัก ในขณะที่กำลังสางผม หากหวีเกิดหักคาผม จะเกิดเรื่องไม่ดีตามมา ให้นำหวีนั้นทิ้งไปเลย ไม่ให้เก็บเอาไว้ใช้ หรือนำไปซ่อมมาใช้ใหม่ 20 ได้กลิ่นธูป ตอนกลางคืนถ้าได้กลิ่นธูปลอยมา คนโบราณเชื่อกันว่า เป็นวิญญาณของญาติสนิทภายในครอบครัวมาหา 21 ผึ้งทำรังในบ้าน เชื่อว่าจะมีโชค อย่าไปไล่ หรือทำลายเด็ดขาด เพราะอาจจะทำให้เกิดความหายนะ เพราะผึ้งเป็นแมลงนำโชคที่ขยันที่สุดในการทำงาน 22 การปลูกต้นว่านชี้ชะตาได้ โดยถ้าต้นว่านเจริญงอกงาม ทำนายว่าการค้าจะงอกงาม แต่ถ้าต้นว่านแห้งเหี่ยว ทำนายว่าการค้าจะไปไม่รอด 23 ก้าวเท้าซ้ายออกจากบ้าน ก่อนออกจากบ้านให้ตั้งสติ และก้าวเท้าขวาออกก่อนเท้าซ้าย จะนำโชคดีมาให้ เพราะเชื่อว่า ร่างกายมนุษย์เป็นพลังงานลบที่อ่อนแอกว่าด้านขวา 24 ช้อนชนกันขณะทานข้าว หากนั่งล้อมวงกินข้าวกันอยู่ และเกิดมือชนกันขณะเอื้อมไปตักกับข้าว เชื่อว่าจะมีแขกมาเยือน ให้เตรียมตัวต้อนรับ 25 อย่าเคาะจานข้าว เพราะเชื่อว่า จะเป็นการเรียกวิญญาณที่พเนจร เมื่อได้ยินเสียงเคาะจานแล้ว ก็จะพากันมาแย่ง เรากินข้าว 26 กลางคืนห้ามกวาดบ้าน เพราะเชื่อว่าจะเป็นการกวาดเงินกวาดทองที่สะสมมาตั้งแต่เช้าออกไปหมด ซึ่งจะเป็นได้ว่า เมื่อก่อนไม่มีไฟฟ้า ตอนกลางคืนมืดมาก การกวาดบ้านกลางคืนจึงไม่ปลอดภัย 27 ไม่ควรมีรูปภาพหรือรูปปั้นยักษ์ประดับบ้านเด็ดขาด เพราะจะทำให้คนในบ้านทะเลาะเบาะแว้งกัน และทำให้มีแต่เรื่องเดือดร้อน 28 อย่าตั้งเตียงนอน โดยเอาหัวเตียงหันไปทางห้องน้ำ เพราะจะทำให้โชคลาภหนีหาย และอย่าตั้งเตียงนอน โดยหันปลายเตียงตรงกับประตูทางเข้า จะทำให้ฝันร้าย 29 ให้ทานแก่สุนัขและแมว การแบ่งอาหารและน้ำให้แก่สุนัขหรือแมวจรจัด ที่หิวโหย หรือการให้ที่พักพิงแก่สัตว์เหล่านี้ในวันฝนตกเป็นอานิสงส์มหาศาล 30 อย่าปล่อยให้ครัวสกปรก เพราะจะทำให้อับโชค ขาดเงินขาดทอง โปรดติดตาม 60 ความเชื่อในตอนที่2 ในคลิปหน้า และฝากติดตามด้วยนะครับ